รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในทุกๆเช้าวันหยุดแบบนี้และแน่นอนค่ะว่าเราจะพบกันเช่นเคยกับวัดดีๆที่มีกิจกรรมที่น่าสนใจและรายการของเรานั้นติดตามไป วันนี้มีอะไรบ้างนั้นเชิญค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับผู้รับชมรับฟังในรายการทุกท่าน วันนี้ก็จะพูดถึงกิจวัตรประจำวันของวัดสระแก้ว โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์จะมีญาติโยมมาเลี้ยงกันเยอะ บางเจ้าก็มามากมายทั้งก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋น แล้วก็มีน้ำหวานเย็น น้ำแข็งใส ใส่น้ำหวานแล้วก็ใส่นมสดโอนมข้น เด็กชอบกันมาก เรียกว่ารับแล้วรับอีกกันบางคนเนี่ยเกือบจะ10คนเดียวเนี่ยเป็น10 ครั้งเลย กินไม่อิ่มกินไม่เบื่อทีนี้ มีภารกิจที่อยู่นั้นจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเกี่ยวกับในสถานการณ์ปัจจุบันในยุคของโรค โควิดหรือโคโรนา ก็น่าอนุโมทนากับญาติโยม ที่ได้ตั้งกัลยาณจิตที่จะมาเลี้ยง พระสงฆ์องค์เณรและก็เด็กนักเรียนแล้วเด็กเล็กๆบางคนก็ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีพ่อ บางคนไม่มีพ่อบางคนไม่มีแม่บางคนไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ ก็เลยไม่รู้จะกลับไปกับใคร ก็ต้องอยู่วัด นั้นญาติโยมก็มาเลี้ยงได้ ก็ยังไงก็ติดต่อมาทางวัดก็ทางวัดรู้ว่าจะต้องทำอาหารมากน้อยแค่ไหนให้เหมาะสมกับเด็ก อันนี้สำคัญ ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนา กับญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาถวาย ภัตตาหารกับพระสงฆ์องค์เณร แล้วก็นี่คือที่วัดสระแก้วทำอยู่ประจำ แล้วก็ระวังดูเสมอ บอกพระสงฆ์องค์เณรให้หมั่นซักผ้าซักจีวรการไอจามต้องมีผ้าปิดปากตรงนี้สำคัญ นะต้องมีผ้าปิดปาก คือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นมา ถ้าเป็นพวกไข้หวัดปวดหัวตัวร้อนมันก็จะติดกันง่ายนะติดกันง่าย ฉะนั้นก็ขอให้ ญาติโยมผู้รับชมรับฟังฟังแล้วก็ช่วยกัน ทำไงก็คือต้องทำความสะอาดบ้านทุกซอกทุกมุม โรงครัวห้องอาบน้ำที่หลับที่นอน ล้างปาดถูให้สะอาดแล้วก็เอาน้ำยามา เขาบอกน้ำยาไอ้อะไรนะชื่ออะไรที่ เอามาที่เราเอามาซักเสื้อผ้าน่ะ หัวล้างจะฉีดแล้วก็ดีที่สุดเลย จะฆ่าเชื้อนี้ได้ภายใน1 นาที1 นาที ลืมชื่อยาแต่ละเป็นตัวยาที่ใช้กันอยู่ประจำ ขอให้เราลองประสานงานกับทางสาธารณสุขจังหวัด สาธารณสุขอำเภอเขาก็จะแนะนำเราได้ ฉะนั้นก็ขอให้ ญาติพี่น้องญาติโยม แล้วก็ทุกท่านที่กำลังดูกำลังชมวันนี้ ลองนำไปปฏิบัติก็ช่วยประเทศชาติของเรา เราจะต้องนึกดูว่าจะต้องไม่แพร่เชื้อโรคให้ใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ฉะนั้น เราจะต้องป้องกันตัวเราก่อน อยู่ไปที่ไหนก็มีผ้าปิดปากอยู่เสมอป้องกันไว้ ใจจะจามก็ผ้าอุดปากไว้ก่อน อย่าไปแหงนหน้าเฉยๆฮัดเชยมาอย่างเงี้ยมันก็ เดี๋ยวเชื้อทางปากก็จะกระเซ็นทางเข้าจมูกกันติดต่อกันง่ายฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยม ที่ได้นำข้าวสารอาหารแห้งของกินของใช้ต่างๆเสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบาย มามอบให้วัดสระแก้วเพื่อสงเคราะห์เด็กกำพร้ายากจน ทางครูก็จะเอาเสื้อผ้าเนี่ยไปคัดแยกเป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็เอาเด็กมาเข้าแถวอันไหนเหมาะกับเด็กก็คนไหนก็รับเอาไปใส่ไป ถ้ามันใส่ไม่ได้เลยมันหลวมไปก็ให้ไปฝากพ่อฝากแม่ เราก็เผื่อแผ่เจือจานทั้งหมด ก็นึกถึงโยมว่าโยมใส่บาตรให้พวกพระ รับประทาน เราก็ต้อง ตอบบุญตอบแทนบุญคุณมั่งก็เอาเสื้อผ้าแจกญาติโยมไป ญาติโยมเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้มาเอาข้าวสุกข้าวสารปลากระป๋องไป นะพวกนอนติดเตียงเราก็ทางวัดสระแก้วก็ประกาศ ก็ให้มาเอาข้าวสารปลากระป๋องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้นำอาหารหวานคาวของกินของใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างมามอบให้เด็กกำพร้า ยากจนวัดสระแก้วก็ขอให้ทุกท่านคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัย มีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ญาติโยม มาถวายทานเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ดีเสื้อผ้าก็ดีของกินของใช้ก็ดี ขอให้ทุกท่าน หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย อยู่ที่ไหนกับใครอย่างไรไม่เจ็บไม่จนไม่เจ๊งร่ำรวยสวยนานๆแก่ช้าๆอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เวลาสำหรับรายการนั้นหมดลงแล้วค่ะ แต่เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เสมอ นั่นก็คือกิจกรรมดีๆที่รายการเราจะแนะนำและท่านผู้ชมรับชมรายการเราย้อนหลังผ่านช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ วันนี้รัฐมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ